คุณลักษณะของพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยควรเป็นเช่นไร การปกครองระบอบประชาธิปไตย หัวใจอยู่ที่ประชาชนพลเมือง ผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย หรืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ และประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนั้น ล้วนต้องการพลเมืองที่มีคุณภาพ พลเมืองมาจากคำสองคำ คือ คำว่าพละ และคำว่าเมือง ที่หมายความว่า ประชาชนผู้เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง และประชาธิปไตยหมายถึง การปกครองที่ถือประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ ดังนั้นคำว่าพลเมืองดีในวิถีชีวิตประชาธิปไตยจึงหมายถึง ประชาชนผู้เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมือง ซึ่งยึดมั่นในศีลธรรม และเป็นผู้มีคุณธรรม มีหลักการทางประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต สร้างประโยชน์ต่อสังคม เป็นผู้ที่มีจิตสำนึกสาธารณะ เพื่อเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ความมั่นคงให้กับประเทศชาติ ให้เป็นประเทศแห่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ซึ่งการจะเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนั้น ประชาชนจะต้องมีความรู้ ความเข้าใจ แก่นแท้ของประชาธิปไตยอย่างแท้จริง รวมถึงมีวิถีชีวิตในลักษณะประชาธิปไตย โดยคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ มีสิทธิเสรีภาพ อยู่ภายใต้ขอบเขตกฎหมาย และเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ซึ่งคุณลักษณะของการเป็นพลเมืองดีในสังคมประชาธิปไตยนั้น จะยึดหลักสี่ประการ คือ หนึ่ง เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ซึ่งประเทศไทยรวมถึงหลายประเทศ ให้ความสำคัญในเรื่องการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เป็นอย่างมาก ซึ่งมีตัวบทกฎหมายบัญญัติถึงความคุ้มครองเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจน เพราะเป็นหลักสำคัญที่จะทำให้เกิดสันติภาพและความเป็นธรรมในสังคม เราในฐานะพลเมืองจึงควรให้เกียรติทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ด้อยค่ากัน ยอมรับนับถือ และเคารพในความเป็นคนของตนเองและผู้อื่น ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งนับเป็นหัวใจหลักในการดำเนินชีวิตบนวิถีประชาธิปไตย สอง เคารพสิทธิเสรีภาพ กติกาของสังคม และกฎหมาย เคารพและปกป้องสิทธิและเสรีภาพ ทั้งของตนเอง ผู้อื่น ชุมชน และสังคมส่วนรวม โดยไม่ยอมให้ผู้ใดล่วงละเมิด ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ละเมิดสิทธิ และเสรีภาพของผู้อื่น นอกจากนี้พลเมืองต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองเป็นสำคัญ แม้ว่ากฎหมายหรือกฎกติกาบางอย่าง อาจทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียประโยชน์เพราะหากทุกคนเลือกปฏิบัติแต่สิ่งที่เราพึงพอใจโดยไม่สนใจหรือเกรงใจผู้อื่นสังคมก็จะเกิดความวุ่นวาย สาม มีความรับผิดชอบต่อตนเองต่อผู้อื่นต่อสังคมและประเทศชาติความรับผิดชอบ เป็นหนึ่งในลักษณะของความเป็นพลเมืองดีที่สำคัญมากเป็นอันดับต้นๆเป็นเครื่องผลักดันให้เกิดการปฏิบัติตามระเบียบตามหน้าที่ของตนเอง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งความรับผิดชอบเหล่านี้จะช่วยให้การอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นไปด้วยความราบรื่นสงบสุข เราในฐานะพลเมืองจึงต้องหมั่นทำหน้าที่ของตนเองในฐานะสมาชิกของสังคมมิให้บกพร่องอย่างรอบด้าน สี่ วิถีประชาธิปไตยกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าส่งมอบไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ประชาชนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยเริ่มสร้างจากพื้นฐานให้พอมีพอกินสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยมีองค์ประกอบสำคัญที่เรียกว่าหลักสามห่วงสองเงื่อนไขคือห่วงที่หนึ่งพอประมาณพอประมาณในทุกอย่างแต่ต้องไม่เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นให้เดือดร้อน ห่วงที่สองมีเหตุผลด้วยการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ศึกษาข้อมูลเพื่อพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองเตรียมพร้อมรับความเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆด้วยความไม่ประมาทหากเกิดสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นและสองเงื่อนไข ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงคือ หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ด้วยการติดตามข่าวสารสถานการณ์ต่างๆรู้เท่าทันโลกเข้าใจและนำมาปรับใช้อย่างถูกต้องใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต สอง เงื่อนไขคุณธรรมคือมีความตระหนักในคุณธรรมใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มีความเพียรเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน จะเห็นได้ว่าการเป็นพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยนั้นอาจไม่ใช่เรื่องยากแต่การที่จะรักษาคุณภาพเหล่านี้ให้ติดตัวตลอดไปได้นั้นจำเป็นต้องหมั่นฝึกฝนทำหน้าที่พลเมืองอย่างสม่ำเสมอโดยยึดถือคุณลักษณะสำคัญของพลเมืองทั้งสี่ประการไว้เป็นแนวทางปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตประจำวัน ซึ่งแน่นอนว่าการเป็นพลเมืองคุณภาพนั้น จะเป็นกำลังสำคัญให้ประเทศไทย ก้าวเข้าสู่ความยั่งยืน บนวิถีประชาธิปไตยได้อย่างแท้จริง